กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 เลขกระดุม 292 วันเดือนปีที่ผลิต 4713 วันเดือนปีที่ผลิตสัปดาห์ที่ 47 ปี 2013 นะครับกางเกงตัวนี้เลขกระดุม 292 นะฮะคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องเลขกระดุมนะครับ ว่าเลขกระดุมรหัสเลขกระดุมแบบนี้จะมาจากประเทศไหนผลิตในช่วงปีอะไรนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เลขกระดุม 292 นะฮะ วันเดือนปีที่ผลิต 4713 ก็คือสัปดาห์ที่ 47 ปี 13 นั่นเองนะฮะเพื่อนๆทุกคนกางเกงตัวนี้นะฮะ กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเลขกระดุมนะฮะ 292 นะฮะเลขกระดุม 292 ตัวนี้ กางเกงตัวนี้ที่ป้ายแคร์นะฮะไม่ได้ระบุ made in มานะฮะแต่มีระบุตัวเลขตรงนี้นะฮะระบุตัวเลขตรงนี้เป็น 02092 บาร์เซโลนานะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวตัวนี้ผมเรียกว่าเป็นงานมาจากบาร์เซโลนานะฮะแต่ไม่ได้ระบุ made in นะฮะก็คือเลขกระดุม 292 นะฮะตัวนี้เพื่อนๆทุกคน มีป้ายแคร์มาที่หนึ่งใบนะฮะเนี่ยนะฮะ เลขกระดุม 292 เป็นงานประเทศบาร์เซโลนานะฮะเห็นระบุมาแค่บาร์เซโลนาหรือบาร์ซ่านั่นเองนะฮะเพราะว่าไม่ได้ระบุ made in มานะฮะ ป้ายแคร์นะฮะเลขกระดุม 292 ตรงนี้นะฮะตรงปลายนิ้วนี้ 292 แล้วก็วันในปีที่ผลิต สัปดาห์ที่ 47 ปี 13 นั่นเองนะฮะเนี่ยนะสัปดาห์ที่ 47 ปี 13 นะครับผม แล้วเราก็จะมีขนาดวัดจริงของกางเกงตัวนี้นะฮะ กางเกงตัวนี้ขนาดวัดจริงเอว 35 ยาวทั้งตัว 45 ปลายขา 8 นะเพื่อนๆทุกคน ก็คือเลขกระดุม 292 ตัวนี้นะครับ เป็นงานบาร์เซโลนานั่นเองนะฮะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนเราจะมานำสาระดีๆเกี่ยวกับกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 ไว้ให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ต้องการหาข้อมูลว่ากางเกงเลขรหัสเลขหลังกระดุมตัวไหน เลขอะไรมาจากประเทศไหนนะฮะก็จะมีคำตอบให้ที่นี่นะฮะสำหรับช่องของเรานะฮะจะให้ความรู้กับเพื่อนๆไปด้วยนะฮะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานำสาระดีๆเกี่ยวกับกางเกงยีนลีวาย 501 มาให้ทุกคนได้รับฟังรับชมกันนั่นเองนะฮะ ขนาดตามป้ายนะฮะ W 36 L 34 กางเกงตัวนี้นะฮะ เลขกระดุม 292 นะฮะ มาจากบาซ่าหรือบาร์เซโลนานะฮะประมาณนี้นะครับ ตามป้ายแค่ที่ระบุนะฮะผมพูดตามหลักฐานที่มีอยู่นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ